กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับท่านเป็นลักษณะเหรียญแบบ2สีนะครับท่าน2สีตัวติดนะครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน สวยงามกว่ากันนะครับทั้งที่ไม่ได้ทำการล้างอะไรเลยแต่ก็ยังสวยเงาวับอยู่พอสมควรครับท่านนี่ครับจุดซื้อขายจุดหนึ่งครับอยู่ที่บนพระเศียรพระองค์ท่านนี่ครับที่ปลายปากกานี่ครับอีกจุดที่สองก็อยู่ตรงนี้ครับบนพระเศียรพระองค์ท่านเหมือนกันครับท่านที่ปลายปากกาผมซีในสองจุดนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน ประเทศไทยอักษรบิวพศ2547ครับท่าน2547นะครับ2547นะครับสำหรับปีพศ2547เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับ2547เนี่ย 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน 62,689,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาอยู่ที่เหรียญละ100 บาทเท่านั้นเองครับท่าน100 บาทแล้วครับแต่ว่าจุดซื้อขายมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยนี่ครับ ที่พระเศียรมงสั้น2จุดนี้ครับท่านคืออะไรครับเนื้อเกินครับ2.1 จุด2จุดนี่ครับท่านจุดซื้อขายอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านราคาถ้าใครมี รับเละเลยนะครับท่านราคาดีมากนะครับ